โอเคครับก็สวัสดีครับทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับกับใน mod นะผมที่มีชื่อว่า Superman เอ้ยไม่ใช่ทุยนะฮะผมกับใน mod นะที่มีชื่อว่า Super Hero นั่นเองนะครับกับ part ที่ 28 กันแล้วนะครับก็จะเป็นซีรีส์ Minecraft Superhero Special นะครับ โอเคซึ่งในคลิปนี้นะครับผมไม่ค่อยสบายนะครับอาจจะ เสียงแหบๆกันหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมในส่วนนี้ครับโอเคนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมชุดที่ผมจะเอามานำเสนอนะครับก็คือชุดโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับก็จะเป็นชุดตัวร้ายกันมั่งนะครับ เนื่องจากว่า ในซีรีส์หลักของผมครับผมได้บอกเอาไว้ว่า ผมจะกลับไปทำชุดโจ๊กเกอร์ให้นะครับแล้วก็ผมก็เตรียมของเอาไว้แล้วนะครับผมโดยการ game mode 1เอานะครับ <laughs> สรุปคือกูเสกมาเอานะครับผมไม่ได้ไปหามานะครับผมพวกนี้ครับโอเคซึ่งพวกนี้ผมเป็นของที่เอาไว้ใช้ craft ชุดโจ๊กเกอร์นะครับโอเคซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำการ craft ให้ดูกันเลยดีกว่านะครับมา ซึ่งการ craft ชุดโจ๊กเกอร์ครับ หมวกนะผมต้องใช้กินครูสนะผมกินครูสเครานะครับวางไว้อย่างนี้ครับแล้วก็เอาคอร์สมานะวางไว้อย่างนี้2ด้านตามนี้นะครับแล้วคุณก็จะได้หมวก Joker hat มานะครับ Joker hat โอเคแต่ต่อไปก็จะเป็นชุดครับชุด ต้องใช้เป็น orange คูสนะครับผมเอามาวางไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็เอาดอกไม้นะผมดอกไม้ป๊อปปี้นะครับวางไว้อย่างนี้ จากนั้นก็เอาไอ้ผ้าสีม่วงนะครับผมวางไว้อย่างนี้ครับเรียบร้อยแล้วผมพอวางอย่างนี้เสร็จปุ๊บครับคุณก็จะได้ โจ๊กเกอร์สูทมาแล้วนะครับโอเคต่อไปจะเป็นกางเกงนะครับกางเกงต้องใช้ เป็นบล็อกคริสตัลนะครับผมซึ่งบล็อกคริสตัลนั้น สามารถหาได้ด้วยการ craft เอานะครับซึ่งต้องไปหาพวกนี้มาก่อนครับซึ่งพวกนี้มันจะ อยู่ในเหมืองนะครับผมมันจะเป็นแร่ที่เกิดในเหมืองนะครับโอเค ส่วนพวกครูดนี่ผมน่าจะเคยสอนไปแล้วนะครับในซีรีส์หลักนะผมก็ ลองไปหาดูกันได้นะครับโอเคเรามาทำกางเกงกันต่อดีกว่านะครับกางเกงก็วางตามนี้เลยนะครับนี่กางเกงนะครับเรียบร้อย Joker pants นะครับต่อไปก็จะเป็นรองเท้าผมรองเท้าก็สีม่วงวางนะครับก็ต้องใช้เป็น black iron นะผมวางไปครับเรียบร้อยครับผมโจ๊กเกอร์นะครับรองเท้าโจ๊กเกอร์เรียบร้อยเลยครับโอเคเดี๋ยวมีของเหลือเก็บไปนะครับ <laughs> นะครับเราลองมาใช้ชุดโจ๊กเกอร์กันบ้างดีกว่านะครับว่ามันจะเจ๋งเป้ง ขนาดไหนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนใช้เราขอเอากระสอบทรายของเรามาก่อนแล้วกระสอบทรายตูอยู่ไหนกระสอบทราย where are you กระสอบทรายตูหายไปไหนเดี๋ยวเฮ้ย รู้สึกว่า กระสอบทรายผมจะหายไม่นะไม่กระสอบทรายเราหายไปไหนเนี่ย หาก่อนกระสอบทรายกูหายไปไหนวะเฮ้ยเวรกรรมนะครับไม่เวรกรรมของจริงนะครับกระสอบทรายผมหายอีไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้ว แป๊บนึงนะหาแป๊บนึงโอ้เจอแล้วครับอยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> กูหาตั้งนานกูหาไม่เจอไอเวรเลยนะครับโอเคเอากระทะลูกเกียบมาด้วยเผื่อจะใช้เนาะเอาวากาน่าแบบมาเผื่อจะใช้เหมือนกัน รู้สึกพอของมาแล้วแบบของลูกเตือนเว้ยของลูกตัวเหลือเกินโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับโอเคเรามาลองใช้ชุดโจ๊กเกอร์กันบ้างดีกว่านะครับว่ามันจะ เจ๋งเป้งจำแมวขนาดไหนครับโอเคใส่ไปเลยครับผมชุดโจ๊กเกอร์ครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับหน้าตา น่ารักนะครับน่ารักทุยอะไรครับหน้าตาน่ากลัวนะครับน่ากลัวเฮ้ ปากเท่ดีนะนายนะครับโอเค เดี๋ยวนะทำไมมือเรายังเป็น skin ของผมอยู่ <laughs> แปลกใจเหลือเกินโอเคช่างมาเถอะครับมาดู buff กันบ้างดีกว่าครับ buff นะผมจะมี buff strength นะครับ strength เป็น strength ปกติทั่วไปครับแล้วก็ buff ร่อนตัวครับรู้สึกว่า buff จะมีน้อยพอตัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวนะร่อนตัวนี่มันช่วยอะไรปะวะเฮ้ยเจ๊แมงมุม มาสู้กันชอ โอเคครับผมเลือกได้ไหมครับชุดโจ๊กเกอร์นั้นตีเข้า4เองนะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ตีเบาใช้ได้เลยนะครับไม่ได้ตีแรงไม่ได้ตี หนักหน่วงอะไรนะครับก็ตีเบาใช้ได้เลยนะครับโอเคเรามาลอง กระสอบทรายเดี๋ยวกระสอบทรายโอเคนี่ไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บสแตนลีย์นะครับ damage ปกติอยู่ที่4ใช่ไหมโดดตีล่ะโดดเดี๋ยว ใจเย็นดิโอเคโดดตีก็ประมาณ6ครับผมติดคีย์ประมาณ6ครับเราจะใช้ดาบเพชรเลยครับ ดาบเพชรนี่ประมาณโอ้แรงอยู่นะครับผมประมาณ32เลยครับแล้วโดดตีที่ประมาณ48เลยนะครับถือว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่ผมว่ามันคือผมมองว่ามันยังน้อยไปนะครับสำหรับชุดฮีโร่นะครับผมซึ่งความจริงผมว่ามันก็ทำยากอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ต้องไปหาของมาทำเยอะแยะมากมายเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลอง skill กันบ้างดีกว่าครับมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ของนะครับผมของที่เราสามารถใช้กับโจ๊กเกอร์ได้ครับจะมี2อย่างนะครับผมก็คือ Joker card นะครับผมกับ Joker grenade นะครับซึ่งการ craft นั้นผมไม่ทราบนะครับผมอันนี้ผมได้มาจากซีรีส์หลักนะผมที่ผมไปตบโจ๊กเกอร์มาครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดู skill ของโจ๊กเกอร์กันบ้างดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวนะผมขอเปิด <laughs> ปุ่มดูแป๊บนะครับเปิดปุ่ม ปึ๊บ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 โอเค ปึ๊บปึ๊บF มี R ครับผม เหมือนเป็นการปาไพ่ปะเหมือนเป็นการปาไพ่ไปครับเลยนะมันปาอะไรไปวะ มันจะปาอะไรไปสักอย่างนี่แหละครับผม damage เท่าไหร่วะ damage ก็โอ้หนึ่งครับเบาอยู่ครับแต่ว่ามันจะติดพิษไม่มันจะติดพิษด้วยฮะผมดูดีครับเดี๋ยวนะเอาปลาใหม่นี่ไงผมลองสังเกตดูดีครับมันจะติดพิษด้วยนะครับผมถือว่าก็โอเคครับแต่ว่ามันเบาเบาไปหน่อยนะเรื่อง damage เนี่ยโอเคต่อไปไม่น่ามีอะไรปะวะให้ผมเดา <laughs> ให้ผมเดาไม่น่ามีอะไรครับมีแค่นี้แหละมั้งนะครับโอเคน่าจะเอ้ย โอเคครับผมก็คือการกดปุ่ม กดปุ่ม X ครับในการเอามีดออกมานะครับมีดโอ้มีดหนึ่ง damage ตีแรงขึ้นนิดนึงนะครับโอเคเราลองตีใหม่ดีกว่ามีดตีธรรมดานี่8ครับผมติดคีนี่เดี๋ยวไปไหน ตะลีโอเคติดคีประมาณ12ครับผมเมื่อกี้ผมยังโยนได้เอาเดี๋ยวผมว่ามันต้องโยนได้อะถ้าปุ่มนึงอะลองกดมั่วๆดูก่อน ปุ่ม R นี่ไม่ใช่ปุ่ม Y ปุ่มตึ๊บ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 รู้สึกมันเหมือนมันน่าโยนได้ครับผมน่าจำผิดกับพวกกัปตันนะ <laughs> โอเคมีดโยนไม่ได้ครับของโจ๊กเกอร์ครับก็จะเป็นมีดสั้นอันสั้นๆอันเล็กๆนิดเดียวเองครับดูดินะครับมันสั้นจริงนะครับผมโอเคเรามาลอง ลองเลยดีไม่มีอะไรลองแล้วโอเคเราเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาลอง ใช้การ์ดใช้โจ๊กเกอร์การ์ดกันหน่อยดีกว่าครับไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันใช้ได้หรือเปล่าครับเพราะว่าตอนที่ผมได้มาแรกๆนี่มีคุณผู้ชมบอกว่ามันต้องใช้กับชุดโจ๊กเกอร์ครับโอเค มันปาได้ผมปา damage 3ครับก็ไม่ได้แรงมากมายอะไรครับเดี๋ยวนะปาไปเลยปานี่กูปาลงพื้นยังเสียการ์ดเลยเนี่ยโอเคนะครับแล้ว โจ๊กเกอร์ grenade ล่ะไม่กล้าใช้ใกล้บ้านเดี๋ยวบ้านพังไม่เอาไม่เอาโอ้แกะเต็มเลยครับโอเคเราไปใช้ไกลๆเดี๋ยวใช้ที่ไหนดีครับโจ๊กเกอร์ grenade ประมาณนี้แล้วกันครับผมเอาสแตนลิกมาผมมีลูกเดียวเองนะปัญหา คือมีลูกเดียวครับโอเคปึ้งเดี๋ยวไอเวนชึบโอ้ระเบิดตุ้มตามครับ damage นี่โอ้โหแรงอยู่ครับประมาณ 25 damage ครับถือว่าใช้ได้เลยครับเรื่อง damage นะครับผมแล้วก็ มีประสิทธิภาพในการทำลายบล็อกด้วยนะครับแต่แกะไม่ตายนะครับแกะมันโดนลูกหลงเฉยๆนะครับโอเคเอาเป็นว่าเราถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมา fight บอสมันดีกว่าครับซึ่งบอสที่ผมเตรียมมาสู้กับโจ๊กเกอร์ในวันนี้ครับนั่นก็คือโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับเนี่ยโจ๊กเกอร์ปะทะโจ๊กเกอร์ งงงกันสิ <laughs> งงงกันสิมึง <coughs> นะครับโอเคโอ้ยไอวัดแดกแล้วกู <coughs> โอ้ยโอเค นะครับมาเรามาลองเอ้ยโอ้โหโลกีตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ยังอยู่ไม่ยุ่งไปดีกว่า ไปสู้กับโจ๊กเกอร์ตรงไหนดีวะผมว่าไปสู้กับตรงทะเลทรายน่าจะดีอยู่เหมือนกันครับเพราะว่า มันจะได้ไม่เกะกะด้วยนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวแบบถ้าผมสู้ตรงพื้นหญ้าแล้วแบบผมจะไปตีโดนหญ้าเข้าได้นะครับโอเคเราลองใช้มันดีกว่าครับผมลองใช้ไม่ใช่ลองใช้ลองสู้มันดีกว่าครับผมว่าผมจะลองใช้ดาบ diamond sword สู้เลยละกันครับเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยโจ๊กเกอร์มันก็เก่งพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับเราถ้าผมเดานี่ ชุดนี้มันไม่น่ามีเกราะ ป้องกันที่ดีอะไรขนาดนั้นครับใช่เรียบดูเกราะป้องกันเลย หมวกนี่เพิ่มเยอะปะวะหมวกเพิ่มประมาณ6เกราะครับก็ไม่ค่อยเยอะรองเท้าก็น่าจะ6เหมือนกันมั้งนั่นไงจริงด้วยส่วนโอเคนั่นไงเต็มโอเคประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องการป้องกันครับโอเคเรามาลองสู้กับโจ๊กเกอร์กันบ้างดีกว่าครับผมมา3 2 1ไปเดี๋ยว วางไม่ได้เดี๋ยว what the fuck โจ๊กเกอร์กูเอากำมันจะไปวางตรงไหนวะตรงนี้เหรอชึบชึบเดี๋ยวโจ๊กเกอร์กูวางไม่ได้ไอเวนกำเฮ้ยอุตส่าห์เอาไข่มาเลยเนี่ยแม่ กะจะเท่หน่อยไม่ได้อดเท่เลยกูนะโอเค game mode หนึ่งใหม่ เอาเป็นไข่โจ๊กเกอร์มาก็ได้วะเนี่ยถ้าใช้อันนั้นไม่ได้ <laughs> โอเค spawn โจ๊กเกอร์มานะครับอ่ะ game mode ศูนย์ใหม่นะครับผมโอเคไปสู้กันตรงกลางทะเลทรายเหมือนเดิมครับมา3 2 1โจ๊กเกอร์โอเคเรื่อง50ครับเรื่อง110เดี๋ยวอุชออุชออุชอเฮ้ยโจ๊กเกอร์ตัวไม่มี regen หรอครับอ้าวเดี๋ยวเฮ้ยเป็นมิตรแต่เพื่อนแหม นายเห็นสงสัยนายเห็นว่าเราเป็นโจ๊กเกอร์เหมือนกันนะซี่นะครับดูดิหน้าตามันเหมือนกันปะโอ้ย ตกใจเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงมิดนายมิดหรือศัตรูเชื่อปะ อย่าเข้ามาโอเคมาสู้กันหน่อยมาสู้กันหน่อยยอตบ6 damage โอเค ชุดนี้ป้องกันดีเหมือนกันครับ โจ๊กเกอร์ตบผมไม่ค่อยเข้าเลยครับผมโอเค ไม่ค่อยเก่งมากไม่ค่อยเก่งมากนะครับเอ้ย มึงเล่นแร่ไปล่าเดี๋ยวก่อนกูขอเอามีดมาก่อนมีดเอ้ยเฮ้ยกดปุ่ม C มาเสกการ์ดได้วะครับโอ้โหลืมรีวิวเมื่อกี้โอเคกูเสร็จกูได้ครับโจชิงฉือโจชิงฉือกูเสกการ์ดมารัวๆรอบนี้ หือเสกการ์ดปลาเลยครับโคตรเกรียน มาดีมาดีมาดีเชื่อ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  จะเข้ามาจะเข้ามา จะโอ้โหเอามีดไล่ฟันอยู่ไหนไหนเดี๋ยวไหนไหนเอาไหนไล่ฟัน กูปาได้เหมือนกันเพื่อนย่าโอ้มันเบามากมันเบามากเดี๋ยวมันโอ้โหเจ็บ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 โอเคโอเคตัวนึงชื่อไม่ตัวนึงชื่อไม่นักปลาไพ่นักไม่ใช่นักปลาไพ่นักปลาไพ่ดับน้ำรถจะเป่านะครับหนีแป๊บโอเคโอเคเอาไพ่มาอย่าเข้ามาเอาจอ เฮ้ยมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วเชื่อโอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยนะครับกูบอกเลยว่ากระจอกนะฮะผมโจ๊กเกอร์ครับผมลืมให้ดูเลยว่ะว่าโจ๊กเกอร์มัน ความยากระดับไหนครับ โจ๊กเกอร์ถ้าผมจะไม่ผิดนี่น่าจะ ระดับ2นั่นไง จริงด้วยครับผมโจ๊กเกอร์ความยาก ระดับ2ครับก็ถือว่าชุดของโจ๊กเกอร์นั้นสามารถสู้กับบอสที่มีความยากระดับ2ได้แบบสบายๆเลยนะครับก็ถือว่าโอเคครับชุดนี้นะครับผมตอนแรกผมว่ามันน่าจะกากก็ซ้ำนะแต่ผมว่าแต่ว่าพอมาลองมองดูดีๆแล้วมันมีโจ๊กเกอร์การ์ดนะครับซึ่งโจ๊กเกอร์การ์ดผมว่ามันเกรียนมากๆเลยครับผมแต่ผมว่าชุดเนี้ยถ้าไปสู้กับ สู้กับพวก Professor Zoom กับ โลกิไม่น่าไหวครับเพราะว่า 2 ตัวนี้มันมี regen ครับผมว่าถ้าสู้กับ 2 ตัวนี้มันไม่น่าไหวนะครับผมเนื่องจาก 2 ตัวนี้มัน regen เลือดประมาณ3เลือดต่อวินะครับผมแล้วก็ โจ๊กเกอร์การ์ดมัน damage 3ครับผมว่าถ้าสู้กับพวกนี้ไม่น่าไหวครับผมโอเคผมว่าก็ถ้าสู้กับแคทวูแมนสแกโคแล้วก็โจ๊กเกอร์ก็พอไหวอยู่นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับชุดโจ๊กเกอร์นะครับ โอเคถ้า part นี้ผมเสียงแหบๆยังไงผมขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากผมไม่ค่อยสบายนะครับโอเคไม่ว่าคลิปนี้เราขอจบแค่นี้ดีกว่าครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้า ผมคิดเอาไว้แล้วนะผมน่าจะเป็น บูเบอรีนนะครับที่จะมารีวิวกันนะครับโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ bye.